สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูออสจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการนุ่งโจงกระเบนนะครับ การนุ่งผ้าโจงกระเบนเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นการนุ่งผ้าที่มีมาตั้งแต่อดีตอยู่คู่กับคนไทยมานมนานละ แล้วก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์นุ่งใช้ในโอกาสต่างๆได้เยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะในแวดวงของการจัดการแสดงนะฮะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาครูออสจะสาธิตการนุ่งผ้าโจงกระเบนให้ดูตอนนี้เลยนะครับ อุปกรณ์สำคัญนะครับนั่นคือผ้าโจงกระเบน ถ้าหากว่าเป็นนักเรียนในระดับชั้นมัธยมหรือตัวไซส์ของครูออสเองเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ความยาวประมาณสี่หลานะครับ แต่ถ้าหากว่าเล็กลงมานิดนึงย่นย่อลงมาเพื่อไม่ให้ผ้ามันเหลือยาวลุ่มล่ามนะครับ ก็ใช้สักสามเมตรครึ่งเป็นมาตรฐานนะครับ เรามาดูวิธีการนุ่งนะครับ เข้ามาใกล้ๆ การนุ่งผ้าโจงกระเบนนะครับ ให้เราเอาผ้าเนี่ย นุ่งเข้าไป เสร็จแล้วหลังจากนั้นจับปลายผ้าให้ตรงกันเท่ากันพอดี อย่างนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ นี่เริ่มต้น หลังจากนั้นปล่อยชายผ้าได้เลยนะครับ ขยุ้มผ้าขึ้นสักสองกำมือ เบี่ยงหน้า ชัดไหมครับ หลังจากนั้นนะครับ จับผ้าเนี่ยผูก ตั้งสเอวให้แน่น ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นขั้นตอนสำคัญ เราไม่จำเป็นที่ต้องอาศัยเข็มขัดก็ได้ ถ้าตรงนี้เราผูกได้แน่นนะครับ ผูกเป็นปมตายเลยนะครับ ปิดให้แน่นเลย แล้วเราก็มารูดผ้าตรงนี้ อีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากว่าจะนุ่งผ้าให้สวย เราจะต้องเรียงจีบผ้าตั้งแต่ต้นตรงช่วงหน้าท้องนี้ ยามถึงตรงนี้ให้สัมพันธ์กันนะครับ สำหรับของครูออสครูออสจะทิ้งผ้าลงไปแนวนี้ก่อน จะเห็นได้ว่าคนถูกแต่งก็จะช่วย อันนี้รู้งานมันก็จะทำให้งานเร็วขึ้นนะครับ พับกลับไปอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อเก็บตะเข็บมุมผ้านะครับ ไปเรื่อยๆ สัก สามสี่ จังหวะนะครับ หลังจากนั้นก็ซ้อนกลีบผ้าเข้าข้างใต้ ใช้ฝ่ามือเนี่ยครับ ซ้อนอุ้มลงไป เรียงสลับข้างไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหมดผ้า อย่างนี้นะครับ คนถูกแต่งเนี่ยก็จะยกขาข้าม พาดเข้ามา อย่างนี้นะครับ มาทางนี้ลูก จะเห็นได้ว่าข้างหลังนะครับ มาทางขา อ่า เราจะดูนะครับว่าตรงนี้เนี่ยแต่งชายผ้าให้เท่ากันนะครับ เรียงกลีบตรงช่วงก้นให้สวยนะฮะ แล้วก็เก็บ ปลายผ้าลงให้เรียบร้อย นะครับ เก็บให้เรียบร้อย นี่ จะเห็นได้ว่าการนุ่งโจงกระเบนนั้นนะครับ ตรงนี้จะต้องเท่ากัน เกิดถ้าหากว่าคุณเดินไปแล้วปรากฏว่าโจงกระเบนมันสั้นข้างยาวข้างวิธีการปรับก็อยู่ตรงนี้แหละครับ เราเลื่อนปรับได้ และถ้าหากว่าอยากให้โจงกระเบนสวยนะครับ ให้ยกตรงนี้ขึ้นอีกทีหนึ่งอย่างนี้นะครับ ยกจีบตรงนี้ขึ้น แล้วก็เก็บเข้าไป ให้เรียบร้อย เมื่อยกปุ๊บมันจะเกิดจีบขึ้นตรงด้านข้างเราก็เรียงจีบให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ นุ่งโจงกระเบนไม่ให้ดูอ้วน หนึ่ง เลือกสีผ้าที่เข้มๆสองกางเกงที่อยู่ข้างในบางคนใส่สะพองเกินมันก็อาจจะดูให้อ้วนเยอะแล้วก็ผ้าที่เอามานุ่งบางครั้งก็ยาวสี่เมตรห้าเมตรมันยาวลุ่มล่ามเกินการเก็บเข้าที่ช่วงก้นเนี่ยมันจึงดูไม่สวยงามเพราะนั้นมาตรฐานเอาสามเมตรครึ่งถึงจะสวยนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ผ้าดิบผูกรัดให้เรียบร้อยนะครับ อย่างนี้ ซึ่ง อาจจะไม่ต้องใช้ผ้าดิบก็ได้นะครับสมมุติว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ใช้ใช้ผ้าดิบเนี่ยเราก็เอาเข็มขัดลงทีเดียวก็ได้หรือจะใช้ทั้งสองอย่างทีเดียวก็ได้ นะครับเก็บตรงนี้ให้เรียบร้อย จะเห็นได้ว่าการนุ่งโจงกระเบนนะครับ ให้ได้รูป เข้าเชฟนะครับอยู่ที่การเรียงจีบผ้าแล้วก็พยายามดึงให้เข้ารูป เรียงอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับขอจบการสาธิตการนุ่งโจงกระเบนไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ